สวัสดี ยู เค
Really wants to be touched.
สวัสดีวันอังคารที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปมุ่งหน้าไปตรงที่นู่นค่ะ เนินเขาทุ่งหญ้าที่มีดอกไม้สีเหลืองอะค่ะ จะไปเช็คดูซิว่ามันมีทางที่จะเดินไปได้ไหมนะ รู้สึกว่ามันจะเป็นที่ของชาวนาค่ะเพื่อนๆ มีน้อยๆ ไม่รู้ว่าไปใกล้ๆจะสวยไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะเดินถึงแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นที่ส่วนบุคคลค่ะ ของชาวนาที่นี่ เข้าไปไม่ได้ <laughs> ห้ามบุกรุก ตอนนี้เราสองคนเดินอยู่เป็น Public Road นะคะ เราก็ถ่ายได้แค่นี้ค่ะ เพื่อนๆจะสวยอ่ะ สวยมากเลย มีความเป็นเนินขึ้นไปแล้วมีต้นไม้ เสร็จแล้วเราก็แวะไปที่ Post Office นะคะ ซื้อนม Post Office ที่นี่เป็นทั้ง Post Office ด้วย เป็นทั้งเซเว่นแต่ไม่อีเลฟเว่น <laughs> ซื้อนมมาทำกาแฟคาปูชิโน่ แล้วก็ซื้อเค้กกับขนมค่ะ มาทานกับกาแฟ คาปูชิโน่แก้วแรกในอังกฤษ
I'm very worried about it.
อุ้ยอร่อย try อร่อย baby อร่อย more than Thailand you did in Thailand version
Mm, that's okay, isn't it?
อืม อาหารเย็นของโอนะคะ เป็นขนมจีนกับตำส้มตำกุ้งค่ะ กุ้งลวก ส่วนอันนี้เป็นดินเนอร์ของฮิวค่ะ โอเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวฮิวเขาก็จะมาย่างเองค่ะ เลี้ยงง่ายมากเลยสามีโอ <laughs> อาหารเช้าก็เสิร์ฟแล้ว เอาอะไร ฮะ อยากออกไปข้างนอกใช่ไหม รู้เลย รู้เปล่าว่ามันหนาวนะวันเนี้ย อุณหภูมิน่าจะประมาณสององศาอีกละ ฮะ นั่น เฮ้ย เปลี่ยนรองเท้าก่อน นี่เปลี่ยนรองเท้าก่อน ถอยหน่อย เดี๋ยวประตูก็หนีบตัวเอง นั่น เอารองเท้ากันไว้ เวลาที่กรีดตกใจก็ได้วิ่งเข้าบ้านได้เลย วันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ วันพุธ เราก็ออกมาเดินใกล้ๆบ้านแล้วค่ะ นี่เส้นทาง เส้นทางนี้โอยังไม่เคยเดิน แต่ว่าฮิวเคยเดินแล้ว
This is a special day for you.
Why? Why special day for me?
Because it's the first time in your life you sat in the sunshine in the garden without sweating to death.
And first time in your life to to fell asleep in the garden.
I did fall asleep. Oh, I don't. Mm.
นี่นะคะ เป็นวิวตอนเริ่มต้นของการเดิน สวยแล้วก็โอรู้สึกแบบอารมณ์ดี มีน้องหมามาทักทาย โอ้โห แล้วเป็นวิวเปิดกว้าง โอชอบ พอมาถึงตรงจุดนี้ค่ะ ส่วนที่เดินเข้าไปในป่า โอรู้สึกกลัวมากเลย วิเวกวังเวงโหวงเวง แล้วก็กลัว เวลาเดินตามหลังฮิวอะจินตนาการอะไรต่างๆ แล้วมันเป็นป่าที่ไม่มีใครมาเดินอะโอ้กลัวกลัว
Probably about six miles.
Mm.
Or we can go straight on.
How many miles?
And then we join the road there and we go down and we get down to the road where, down to Acomb.
You said it's short, then take the short one.
I thought,
If you not short, I'll kick your ass.
I didn't say, I said it was shorter. <laughs> This is shorter than that one. This is a nice walk.
ข้างล่างนั้นเป็นลำธารน้ำนะ แต่ว่าไม่มีน้ำ น้ำแห้ง นี่เวลาเดินต้องระวัง อาจจะถลายตกลงไปได้ ตรงนี้เริ่มมีน้ำแล้วค่ะ ดูเห็ดนี้ดิ ใหญ่มากเลยอ่ะ You you know what is it? What mushroom is it? Is poison or not?
No idea. Probably. Not prepared to try.
ใหญ่มากนี่นี่มือโอ ใหญ่มาก เดินมาเจออุโมงค์ด้วย เว้ย ไม่กล้าเข้าไปหรอก สวยมากเลยบ้าน ถูกฮิวหลอกมาเดินแน่เลยเนี่ย มองไม่เห็นเมืองเอโคมเลยอ่ะ มันไกลออกไปดูดิ ในทุ่งในเวิ้งในทุ่งนา ทุ่ง Where the hell are we Hugh? Where เอคมอ่ะ ยังไม่เห็นเอโคมเลย เนี่ย อยู่ตรงส่วนไหนของโลกอ่ะ
We came up the hill, went down by the farmers and the dogs, we came across there, then back here, and we just down here.
นั่นเหรอเอโคมอ่ะ Why we are here then if there is เอโคม
That's Hexham, Acombe's down here.
โอ้ย พาโออ้อมโลกเลยอ่ะ นู่น เอคมอยู่ข้างล่างนู้น แล้วก็เดินเราเมื่อกี้เราเดินขึ้นไปตรงนี้นี่นี้ แล้วก็ลงมาตรงถนนนี้ เอ้ย โอบอกว่า เอาเบาๆนะวันนี้ขอแค่สี่ไมล์พอนะ ไม่ไม่เกินนี้ ไม่เอาเยอะเหมือนครั้งที่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันตอนถึงบ้านจะสรุปเดินกี่ไมล์ ฮิวโกหกโออะพามาเดินไกลมาก ถูกหลอกให้มาเดินไกลไกล แถวนี้ไม่คุ้นเคยเลย ไม่เคยเดินมาก่อนดูวิวเปิดโล่งมากเลย ทุ่งโล่งเลย อยากกินไอศครีม อยากกินเค้ก อยากกินน้ำปั่นเย็นๆ อยากกินโซดา อยากกินโค้ก หิว คิดถึงอาหารแล้วเนี่ย เดินจนเมื่อยขาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินเดินอยู่ฮิวก็บอกขอบคุณนะโอที่ยอมย้ายมาอยู่อังกฤษกับฉัน ฉัน happy มากเลยที่ได้อยู่ที่นี่ ฉันดีใจมากเลยที่ฉันจะได้ตายที่นี่เพิ่นว่า หิวเอ้ย กว่าฮิวจะตายโอว่านู่นแหละ เก้าสิบห้า ดีไม่ดี เก้าสิบเก้า นู่นแน่เลยเมืองเฮกแคมอะ แล้วเราอยู่ตรงไหนอะ ฮิว
Yeah.
Which way?
Well, if you want a, a long one, we can go up here. That would take us down to Hexham, or this road here goes down to Acomb.
ก็ไปนี่สิ Go down here นั่น
Okay.
แม่ แม่
Very interesting.
พอฟังที่ฮิวพูดเราว่าขอบคุณที่โอมาอยู่อังกฤษกับฮิวเนาะ มันก็ทำให้โอนึกถึงคลิปที่โอไปฟังคุณยายจ๋า ที่โอไปฟังคุณยายจ๋าแม่ชีสันสนีเนาะ ที่สัมภาษณ์กับชอนบูรณะฮิรันนะคะ แม่ชีสันสนีบอกว่าไม่มีเรื่องบังเอิญเนาะ ก็เหมือนที่อาจารย์เรนนี่บอกก็ไม่มีเรื่องบังเอิญ แล้วก็ หมอบีทูตสื่อวิญญาณก็เคยพูดไว้ว่าไม่มีเรื่องบังเอิญ มันก็เลย แล้วก็คิดอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไปดูวิดีโอ อันนึงของหมอบีทูตสื่อวิญญาณช่องช่อง Ghost Ambassador คลิปเรือนไทยอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วเหมือนกันเนาะก็จะเข้าใจว่าพูดถึงอะไร มันเป็นคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่แบบว่า หมอบีไปดูบ้าน บ้านเรือนไทยโบราณที่เขาเอามาสร้างในที่แล้วก็เขาตั้งใจจะปลูกเป็นรีสอร์ทเนาะ แล้วบนที่นั้นก็จะเป็นบ้านที่ทำจากเรือด้วยเรือไม้ ปรากฏว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็คือ เจ้าของเดิมของบ้านไม้หลังนั้นน่ะ เป็นเจ้านายชนชั้นสูงเลย ผู้หญิง แล้วก็เรือนั้นก็เป็นเรือที่เกี่ยวข้องกับเขาด้วย ยังได้มาอยู่ในที่ที่เดียวกันเลย แถมเจ้านายคนนั้นที่เป็น เจ้านายผู้หญิงชั้นสูงก็ มีอิทธิฤทธิ์เยอะด้วย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แถมครอบครัวเนี้ย ได้ไม้ได้อะไรที่เกี่ยวกับชนชั้นสูง แถมเขายังได้ที่ดินที่กษัตริย์ประทานให้อีกอ่ะ ก็คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกอ่ะ มันก็เหมือนชีวิตเราเนาะบางที การที่เรามาอยู่ โอ๊ยเกิดอยู่เมืองไทย เราได้มาอยู่อังกฤษโอว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจจะมีเรื่องอะไรสักอย่าง อยู่ภายใต้อันเนี้ยเนาะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
วันต่อมานะคะก็ได้เวลาช้อปปิ้งของใช้ประจำสัปดาห์ค่ะ โอก็พยายามไปเข้าเว็บไซต์จองคิว Delivery กับจองคิว Click and Collect ปรากฏว่าคิวเต็มยาวไปถึงเดือนพฤษภาเลยค่ะ โอก็เลยต้องมาเข้าคิวเนี่ยค่ะ มาช้อปปิ้งเอง ซื้อเองที่เอ่อเทสโก้เอ็กตานะคะ
อาหารเช้าของโอวันนี้เป็นตำหมูยอกับไข่ต้มจ้า อุ้ยโมโห อุ้ยโมโห หยอกแมว หยอกแมว แมวโมโหแล้วนะ แมวโมโหแล้วดูหน้าดิ กิ เอ๊ะ พร้อมจะนอนหรือยังหรือคืนนี้ ทำท่าพร้อมแล้วเนี่ย ที่ประจำของหนูเนาะ ปลายเตียง ใช่ไหมลูก คนสวย